จบข่าวแล้วติดตามเส้นทางบันเทิงต่อกันด้วยละครคุณแม่แก้ขัด และละครหลงเงาจันทร์เป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ โกทังคตวาสุขังเสติฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุข
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูการแข่งขันกลิ้งชีสประจำปีนะครับที่เนินเขาคูเปอร์สฮิลล์เมืองกลอสเตอร์เชอร์ของอังกฤษนะครับโดยผู้รักความท้าทายจากทั่วโลกพากันไล่ตามก้อนชีสขนาด 4 กิโลกรัมลงมาจากเนินเขาเป็นระยะทาง 180 เมตรทำเอาบางคนได้รับบาดเจ็บจนต้องออกจากการแข่งขันลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ